สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ เป็นเครื่องอบผ้านะฝาหน้า แปดจุดห้า กิโลนะครับ ของ ELECTROLUX นะครับ รุ่น EDS854N3SB นะครับผม
ครับ ตอนนี้พนักงานก็มาส่งหน้าบ้านแล้วนะ เดี๋ยวเราไปให้เขายกไปติดตั้งแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องเก่านะ ใช้มานานมากนะครับ สิบกว่าปีแล้วนะ นี่ครับ รุ่นอะไรนะ อี ดี วี เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ยังไม่เสียนะครับ เนี่ย ก็ทนนะครับ
รุ่นนี้ที่ผมสั่งมานะครับ จะมีสองสีนะ แต่เนี่ยผมสั่งมาเป็นสีดำนะครับผม
นี่นะ ในนี้มันจะมีต่อน้ำด้วยนะ พี่เขาบอกว่าเป็นระบบอะไรนะพี่
เป็นระบบพรมน้ำครับทำให้ผ้านุ่มผ้าอะไร
เป็น อ๋อ นะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆไอน้ำนะครับ นี่นะ เครื่องเก่าไม่มีเนาะ นะครับ
ไม่มีพี่
ครับ อ่ะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์เขานะ อ๋อ ตัววายนี้
ใช่พี่แต่ชุดนี้มันเป็นชุดชุดแขวนก็ได้
อ๋อก็คือชุดที่ไว้ต่อกับ
จบใช่ใช่ครับ
เครื่องซักผ้าเขามีมาให้ด้วยเนาะ
เขามีมาให้
ชุดท่อนี่เราไม่ใช้เราก็เก็บไว้แบบนี้เนาะ
เก็บไว้อย่างใช่
ครับ นี่นะ เขามีชุดท่อให้มาต่อด้านหลังเนาะ ไปออกข้างบนแต่ว่าของเราไม่มี
อันนี้มันเลื่อนได้เลื่อนได้ไหม
ครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะ เนี่ย น้ำมันจะไปตรงนี้ครับ ท่อเดิมมันจะอยู่ตรงนี้ เขาแยก ออกมานะครับ เป็นตัว Y นะ เห็นไหม แล้วก็มาเข้าเครื่อง ครับ อันนี้ช่างเขาก็เปิดเทสระบบให้นะครับผมนะครับ ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังเป็นส่วนๆว่ามันใช้งานยังไงบ้าง แล้วก็ภายในกล่องมีอะไรให้บ้างอีกทีนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆเนาะนะครับ นี่เนาะ เสียงก็จะประมาณนี้นะ เสียงไม่ดังนะครับ เสียงเงียบเลยนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นท่อนะที่เขาแถมมาให้นะครับ เป็นชุด นะครับ ไดไดเออร์ dryer นะครับผม venting kit นะครับเนี่ยเอาไว้ติดข้างหลังเครื่องนะแล้วเอาลมร้อนเนี่ยออกไปทิ้งข้างนอกบ้านนะนะครับหรือว่าไปทิ้ง outdoor นะครับเนี่ยครับก็จะเป็นชุด kit มาให้นะครับมีให้ครบเลยนะ นะครับทั้งอ่า เป็นบานที่เอาไว้เจาะนะแล้วก็ไปยึดติดตั้งที่กำแพงนะครับนี่นะมีท่อให้ด้วยนะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์มีให้แค่นี้เองนะครับผมนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปลอง test ระบบกันดูนะครับว่ามันใช้งานยังไงบ้างนะครับมีโหมดอะไรบ้างนะครับผมนะครับ
หลังจากใช้งานไปประมาณ สิบเก้า วันนะครับผมก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะ แม่บ้านก็เรียกผมไปนะ ก็ ถามผมว่า เอ๊ะ ทำไมกดเครื่องแล้วเนี่ย มันไม่หือไม่อือไม่หมุนอะไรเลยนะครับ คือมันเปิดติดนะ แต่เครื่องมันไม่หมุนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่าอาการที่เกิดขึ้นมันเป็นอะไร แล้วก็เอ่อเหตุการณ์ต่อจากนั้นจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันนะครับ
ครับ อันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า นะ ผมซื้อเครื่องนี้มาวันที่ หก นะครับผมผ่านไป สิบเก้า วันนะ ตอนนี้มาเจอปัญหาก็คือกดแล้วมันไม่รันนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะนะครับ เมื่อกี้เราอบผ้าอยู่แล้วมันไม่ทำงานนะครับ อาการก็คือผมเปิดแบบนี้นะครับ นะ พอผมเปิดปุ๊บปกติเนี่ย เปิดปุ่มนี้ปุ๊บกดรันเนี่ย มอเตอร์มันต้องหมุนเลยนะ อันนี้คือมันมีเสียงแต๊กนะครับ แล้วมันก็ไม่หมุนนะครับ นี่นะ นะครับ เป็นอย่างนี้นะ ทุกฟังก์ชันเลยครับ เนี่ย เดี๋ยวปรับให้ดู นะครับ ทุกฟังก์ชันเลยแบบนี้ นี่ครับ นี่ก็ไม่หมุนเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อาการจะเป็นอย่างนี้เลยก็เดี๋ยวรอช่างมาตอนนี้ติดต่อ service ไปแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นอะไรนะครับผม
ครับตอนนี้ช่างก็มาถึงแล้วนะครับผมก็ไวมากๆนะครับผมติดต่อไปเมื่อวานนะประมาณบ่ายสองนะครับวันนี้มาเลยนะนะครับผมครับแล้วเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าสาเหตุที่มันมีปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันนะครับผม
ตอนนี้ก็กำลังรื้อเนาะ
ครับตอนนี้ช่างก็ถอดกล่อง control นะออกมาเช็คนะครับก็ปรากฏว่ามันปกตินะไม่มีอะไรที่ไหม้หรือว่าเสียหายนะครับผม ครับแล้วเจ้านี่ก็คือเจ้ากล่อง control ของเรานะครับที่แกะออกมาจากเครื่องนะครับก็จะเห็นว่ามันใหม่กริบเลยนะนะครับตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ปกติดีนะครับเดี๋ยวเราไปไล่ดูจุดอื่นกันต่อนะครับ ครับตอนนี้ช่างก็มาไล่เปิดจากข้างหลังนะครับเพื่อที่จะเช็คในส่วนของเอ่อมอเตอร์นะว่ามันมีปัญหาหรือเปล่านะครับผม
สายไฟออกอย่างนี้ไม่ช็อตโครง
ตอนนี้นะครับเจอสาเหตุแล้ว
มีสายไฟหลุดเส้นหนึ่งน่าจะเป็นสาย cap
สาย cap แล้วอย่างนี้พี่เปลี่ยนสายให้ผมไหมหรือว่า
สายเดิมฮะจะบีบให้แน่นขึ้น
อ๋อบีบให้แน่นขึ้น
ใช่
อย่างนี้มันเป็นเพราะอะไรเขา คิว ซี หรือประกอบมาหรือ
น่าจะประกอบ
อ๋อ
ประกอบมาเสียบไม่ดี เดี๋ยวลองใส่แล้วนั่น
โอ้ดีนะไม่ลงกาวตัวถังที่ช็อตเนาะ
ถ้าถ้าถ้าโดนโครง
มันจะ spark อะเนาะ
ใช่ spark เดี๋ยวน้องถ่ายรูป
เอาหักเลยนี่
ใช่ใช่
อืม
ช็อตโค้งนี่ ใช่ปะ
ไม่ให้มันหลุด
หลุดหลุดเฉยๆใช่ไหมหรือช็อตโค้ง ขั้วหลุด
เป็นน็อตเหรอพี่
อ๋อหลุดเฉยๆหัวขั้วมันหลุดโอเค ถ่ายตำแหน่งที่มันหลุดขาด
เป็นน็อต
ไอหางปลาที่มันโผล่ออกมาเห็นไหมนะ ถ่ายให้มันติด
อ๋อมันขาดเลยนี่ใช่ไหมพี่
ขาดเลยใช่ครับ โอเค
ขอผมดูหน่อยว่าถึงไหมขอผมถ่ายไว้หน่อยได้ปะก็คือตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยขั้ว
อ๋อขั้วตรงนี้มันมันหักไปเนาะ
ใช่เนี่ยสายเนี่ย
อ๋อตรงคาตรง cap start นี่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อ๋อตรงนี้นะครับนี่นะครับที่มันหักโอเค
โอเคถอดคีม
โอเคเจอสาเหตุแล้วนะครับ
คีม
ใส่ ตัวขั้วมันนะ ขั้วที่อยู่ที่ cap มันหักนะครับ
ดึงออก
นี่นะครับก็คือตัวนี้
ดึงเหล็กออกดึงออกครับ
เนี่ยเลย
อ่าดึงออก
เป็น cap start นะครับที่มีปัญหาอยู่ก็คือเนี่ยมันหักไปเลยเนาะใช่ไหมพี่มันเหมือน arc มันไม่ดีเนาะ
ใช่ครับใช่
นี่นะมันหักอยู่นะครับ
ใช่
จริงๆมันต้องเป็นแบบนี้อีกข้างใช่ไหม
ใช่ครับเอาออกมา
มันหักอยู่
เรามี cap ตัวใหม่อยู่
ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัว cap มันมีปัญหานะครับผมก็บริการไวมากๆนะครับผม
ครับตอนนี้ก็ประกอบกับที่เดิมนะครับเจอสาเหตุเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับการบริการก็ว่องไวนะครับแล้วก็ให้คำตอบได้ชัดเจนนะครับผมช่างทำงานเป็นขั้นตอนนะไม่ได้มาถึงมารื้อซี้ซั้วนะครับผมนะครับส่วนการรับประกันนะครับตัวเครื่องนี้นะมอเตอร์เนี่ยเขารับประกันให้สิบปีนะส่วนอุปกรณ์ร่วมที่เป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์วงจรกล่องอะไรพวกนี้ก็อยู่ประมาณสองปีนะครับผมที่ช่างเขาแจ้งผมไว้นะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็สามารถเรียกทาง บริษัทมาดูแลได้ตลอดนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม
ปลั๊กถึงไหมเสียบปลั๊กก่อนเดี๋ยวลองเครื่องก่อนแล้วก็ยกขึ้น โอเค
ลองเปิดดูนะครับ ตอนนี้ test ระบบ อ่า อ่า หมุนแล้ว
โอเคครับ
ใช่ มันต้องแบบนี้เวลากดอ่ะ
สายสายน้ำถึงไหมถึงถึงก็เสียบตันเลย
ใช้ได้แล้วนะ ครับ ตอนนี้ช่างก็กลับไปแล้วนะ ก็เปลี่ยนอะไหล่เรียบร้อยแล้วนะครับ สาเหตุนะครับ เกิดมาจากเจ้าตัว capacitor นะที่ หรือว่า cap start นะที่ขั้วมันหักนะครับ อันนี้คือผมเข้าใจว่าน่าจะเกิดจากการขนส่งเจ้าเครื่องนี้นะ แล้วมันอาจจะโยกไปโยกมานะ แล้วขามันหัก แต่คือมันก็ไม่น่าจะหักง่ายขนาดนั้นนะครับ แต่ก็พอใจในบริการนะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมโทรไปที่ center เขาเนี่ย อ่า service นะครับผม ประมาณสองโมงสามโมงนะ วันนี้มาแล้วนะครับ ถือว่าเร็วมากๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นใบที่เขาแจ้งเคลมอะไรหรือว่าซ่อมให้เราไปนะครับ ที่เปิดเคลมเรื่องไว้นะนะครับเครื่องนะจริงๆอะเปิดปกตินะ ไม่ว่าจะเปิดโหมดไหนนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะนะครับ แล้วพอเรากด play เนี่ยนะครับ แป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเครื่องมันจะดังวูเนี่ยดังละ มันจะมีดังอย่างนี้แล้วมีลมออกมานะครับ ผมก็คือทำการอบนะครับผมนะ กดทีนึงก็หยุดนะครับ อันนี้ปิดเครื่องนะ นี่มันต้องทำงานได้แบบนี้นะ ปกตินะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ส่วนพี่ๆท่านไหนที่ดูคลิปนี้แล้วนะ แล้วเป็นกังวลหรือว่าไงนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์มาถามได้นะครับ ว่าตอนนี้ผมยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่านะ หลังจากที่ผมออนคลิปนี้ไปแล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้คือผ่านมาได้ประมาณ สิบเก้าวันนะ ยี่สิบวันนะครับ แล้วมันเจอปัญหานะ เดี๋ยวจะมาคอมเมนต์ให้ฟังนะครับ ว่ามันยังดีอยู่ไหมนะครับผม โอเค ตอบมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตในส่วนของโหมดต่างๆในการทำงานนะ ว่ามันทำงานยังไง แล้วก็ใช้งานยังไงนะครับ ใช้งานไม่ยากนะครับผมนะครับ ครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะมาแนะนำฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็ปุ่มกดต่างๆ ว่ามันทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ผมจะเริ่มจากฝั่งตรงนี้ก่อนนะ ฝั่งตรงนี้ที่เราเห็นนะ ผมจะเริ่มจากซ้ายไปขวานะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นระดับความแห้งนะ เราสามารถเลือกได้นะครับ นะครับ เป็นพิเศษพับเก็บเพื่อรีด พิเศษก็คือมันจะแห้งสนิทเลยนะ ใช้ความร้อนสูงกินไฟนะครับผมนะครับ พับเก็บนี่ก็คือว่าเอ่อมันจะแห้งแต่ยังไม่สนิทนะ มันออกจะมีแบบความชื้นนิดๆนะครับ แล้วก็เอาออกมาผึ่งนิดนึง แล้วก็พับเก็บได้เลยนะครับ ส่วนอันสุดท้ายเป็นเพื่อรีด นะครับ เพื่อรีดเนี่ยจะมันมันจะหมาดๆนะ พอเวลาเราอบเสร็จแล้วเนี่ยเราไปรีดต่อก็จะแห้งเลยนะครับผมนะครับ ต่อมาจะเป็นตั้งเวลาอบนะครับ ตัวนี้ก็คือเราสามารถให้มันรันเครื่องนะ สมมุติเราต้องการให้เขาอบเนี่ยนะครับ เนี่ย สิบห้านาทีนะครับ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เก้าสิบ หกสิบ นะครับ สามสิบ ยี่สิบ อันนี้คือระยะเวลาในการอบแบบแมนนวลนะ คือเราตั้งต่างตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะนะครับ ต่อมาจะเป็นปุ่มลดรอยยับนะครับ ไอ้ปุ่มนี้นะครับ มันจะใช้น้ำนะ ที่เราต่ออยู่ข้างหลังเครื่องตรงนี้นะ เนี่ย นะครับ คือเครื่องรุ่นนี้มันจะมีน้ำไปต่อไว้ด้วยนะ เข้าที่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำงานในโหมดเนี้ยนะครับเขาจะปล่อยไอน้ำเข้ามาในเครื่องทำให้เสื้อผ้าเนี่ยมันยับน้อยนะครับผมนะครับและในขณะเดียวกันปุ่มนี้ก็ทำหน้าที่ล็อกด้วยนะเวลาเราจะกด ล็อกกันเด็กมาเล่นนะครับให้เรากดปุ่มปุ่มนี้นะลดรอยยับนะครับปุ่มเดียวกันนะกดค้างไว้สองวินะครับ แล้วเดี๋ยวตัวเครื่องมันจะขึ้น แอล โอ ซี ก็คือล็อกนะครับจะคลายล็อกก็กดค้างอีกทีนะครับ เนี่ยแค่นี้นะครับผมนะครับต่อมานะครับปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มเอาไว้เริ่มกับหยุดนะก็คือเป็นปุ่มที่เอาไว้สตาร์ทนั่นเองนะครับผมแล้วก็ stop นะครับปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่มตั้งเวลาอบหรือว่า relay start นะสมมุติว่า เอ่อตอนนี้นะครับหก หกนาฬิกานะหกโมงเช้าใช่ไหมอย่างที่บ้านผมติดโซล่าเนี่ยผมต้องการให้มันไปอบสิบโมงเงี้ยมันก็หก เจ็ด แปด เก้า สิบประมาณสี่ชั่วโมงนะครับเนี่ยเราก็เลือกได้เนี่ย นะครับให้มันไปเริ่มที่สี่ชั่วโมงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยสี่ห้าชั่วโมงนะปุ๊บตอนนั้นมีแดดพอดีก็อบก็ไม่ต้องใช้ไฟหลวงนะครับก็อบฟรีเลยครับใช้ไฟฟรีไปเลยอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับหรือว่าใครอยากจะตั้งให้มันอบแล้วไปแห้งตอนเช้าก็ได้นะอย่างเช่นตอนคืนนี้ใส่ผ้าไว้แล้วก็ ตั้งให้มันอบสักตีห้าอย่างเงี้ยก็ไปหน่วงไว้นะครับสักเจ็ดชั่วโมงหกชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่นะ ตามสะดวกได้เลยนะครับนี่นะจะประมาณนี้นะครับโอเคครับปุ่มนี้นะครับ อุณหภูมิอบนะมันเอาไว้เลือกนะครับความร้อนในการอบนะครับถ้าเราเลือกอุณหภูมิ เร่งอบอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเสร็จที่สามชั่วโมงครึ่งนะถ้าเรากดอีกทีนึงนะครับเป็นอบอุณหภูมิต่ำก็จะหน่วงไปอีกยืดไปอีกยี่สิบนาทีนะเป็นสามชั่วโมงห้าสิบนาทีนะครับตรงนี้จะบอกเวลานะ แต่ละโหมดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นอันนี้สี่สิบนาทีนะถ้าผมอันนี้เลือกไม่ได้เนาะถ้าผมเลือกเป็นใยสังเคราะห์นะครับเนี่ย นะครับมันก็จะคนละ คนละอันกันนะเห็นไหมถ้าเร่งอบก็เหลือสองชั่วโมงสี่สิบนะครับ เนี่ยครับคืออุณหภูมิอบเนี่ย ต่ำกับ เร่งอบเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับโหมดด้วยนะครับอันนี้เป็นโหมด ผ้าใยสังเคราะห์นะมันก็จะอุณหภูมิต่ำกว่านะนะครับ เนี่ยมันจะแห้งไวกว่าเขาก็จะอบใช้เวลาน้อยกว่านะครับแล้วแต่โหมดด้วยนะครับอ่าถ้าเป็นผ้าเนื้อบางนะครับอย่างนี้อย่างนี้นะผ้าเนื้อบางถ้าเกิดเรากดอุณหภูมิต่ำก็อยู่ที่สามชั่วโมงถ้าเร่งอบก็อยู่ที่สองชั่วโมงสี่สิบห้านะครับ เนี่ยถ้าเป็นผ้าผสมมาลองดู อ่ะเหมือนกันนะครับถ้าเป็นผ้าฝ้ายนี่จะนานเป็นพิเศษนะครับเนี่ย นะครับอันนี้ก็เวลานี่มันขึ้นอยู่กับโหมดตรงนี้นะนะครับมันจะ ลดหลั่นกันไปนะตาม ตามโหมดนะครับเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับปุ่มปุ่มด้านขวาจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับที่ใช้งานนะนะครับหน้าจอแสดงผลก็เป็นบอกเวลาได้แล้วก็มีบอกตัว โหมดในการอบอยู่ว่าเร่งอบหรือว่าอุณหภูมิต่ำแค่นี้เองนะครับต่อมามาในส่วนของลูกบิดนะฝั่งซ้ายมือเราจะเห็นเป็นลูกบิดตรงนี้นะครับลูกบิดตรงนี้นะครับที่อันนี้จากหลังจากที่แม่บ้านใช้มาประมาณสิบเก้าวันนะนะครับก็ส่วนใหญ่แม่บ้านจะเลือกมาตรงนี้นะสี่สิบนาทีเพราะว่าเครื่องเครื่องอบเก่าเนี่ยก็ใช้เวลาสี่สิบนาทีนะครับเป็น fast นะก็คืออบเร็วนะใช้นี้ตลอดเลยนะครับผมนะมันจะขึ้นสี่สิบอย่างนี้นะแต่มันจะปรับอุณหภูมิไม่ได้นะครับคือมันจะแบบร้อนสุดเลยนะครับผมนะครับก็แล้วแต่เราเลือกนะครับถ้าเป็นผ้าฝ้ายธรรมดานะครับ เราก็เลือก นะครับชนิดผ้าฝ้ายก็ได้ถ้าเราไม่รีบนะอันนี้คืออบรีบนะถ้าเราจะอบตามชนิดผ้าก็เลือกเลยครับผ้าฝ้ายผ้าผสมนะครับผ้าเนื้อบางเงี้ยนะครับมันก็จะลด ความร้อนอ่าแล้วก็เวลามันก็จะลดลงไปนะครับเนี่ยเครื่องนอนนะครับ ก็จะลดลงไปอีกนะครับเนี่ยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ลดรอยยับนะครับ ลดรอยยับนี่ เป่านิดเดียวเนาะนะครับ เนี่ยก็เขาจะโปรแกรมไว้ให้เราเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยไอ้ตรงนี้ก็คือมันจะเป็นโหมดการทำงานนะ อบร้อนเป่าแห้งนะครับ แล้วก็อันนี้ลดรอยยับนะครับผมนะครับ นี่นะมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะเหมือนกับนวดผ้านะครับ ส่วนด้านซ้ายมือตรงนี้หลังจากที่เป็นอบ fast ไปแล้วนะสี่สิบนะครับ มันจะมีเป็นผ้าใยสังเคราะห์นะ แล้วก็พวกเสื้อเชิ้ตนะครับ เสื้อเชิ้ตเนี่ยจะอบ เร็วนะ ชั่วโมงกับยี่สิบห้านาทีเอง นะครับ แล้วแต่ว่ามันปรับความร้อนไม่ได้แล้วนะครับ นะครับ ถ้าเป็นผ้าขนสัตว์นะครับ ก็ชั่วโมงครึ่งเหมือนกันนะเนี่ยปรับไม่ได้เหมือนกันเนาะนะครับ ต่อมาก็เป็นผ้ายีนนะ ผ้ายีนสองชั่วโมงเนาะ ก็ปรับเร่งอบไม่ได้ก็เป็นเป็นโปรแกรมของเขาเลยนะครับ อ่า แล้วก็กำจัดเชื้อโรคนะครับโอ้อันนี้นานเลยเนาะ สามชั่วโมงสี่สิบสองนาทีนะครับเนี่ย อันนี้โหมดสุดท้ายนะกำจัดเชื้อโรคนะครับ โหมดก็จะมีเพียงเท่านี้เองนะครับ แต่ที่หลักๆที่ผมใช้นะ จะใช้อยู่แค่อันนี้อันเดียวเลย อบ fast นะครับ มันเร็วนะครับสี่สิบนาทีออกมาก็ผ้าร้อนเลยนะ แล้วมาผึ่งไว้ก็แห้งก็เรียบร้อยครับ เอาเข้าตู้ได้เลยนะครับเนี่ยนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครไม่รีบก็เอาผ้าฝ้ายก็ได้ มันจะนานนานหน่อยครับ สามชั่วโมงครึ่งนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดฟังก์ชันการทำงานต่างๆนะ เดี๋ยวผมจะลอง test run ให้ดูนะครับ อย่างเช่นผมต้องการ อบผ้าของผมนะ ผมก็เลือกไปที่อบ fast นะ แล้วผมก็กดสตาร์ทตรงนี้ได้เลย กดปุ๊บรอประมาณสามวิ เครื่องมันจะหมุนเนี่ยครับ มันจะมีลมออกมาแล้วนะครับ นี่นะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กด stop ก็กดทีเดียวนะครับ ก็หยุดนะครับ แค่นี้ อ่า เราก็เลือกโหมดให้เหมาะสมกับการใช้งาน แล้วก็กดสตาร์ทได้เลย ใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับผมนะครับ แล้วก็อีกข้อควร ระวังหรือว่าเป็นการดูแลเครื่องนิดนึงดีกว่านะครับ เวลาหลังจากที่เราอบเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะมีแผ่นอันนี้ ไอแผ่นอันนี้นะครับ ให้เราดึงออกมานะ มันจะมีเศษผ้าเนี่ยเนี่ยนี่มีเศษผ้าอยู่แล้ว มันจะมีฝุ่นนะครับ ออกมาติดที่ไส้กรองเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ คือถ้าถ้าแบบว่ามีเวลาเนี่ยก็ อบครั้งหนึ่งก็ให้ดึงออกมา แล้วก็เอาไป ปัดฝุ่นออกนะครับ เต็มที่ผมให้สองสามครั้งสองสองครั้งนี้ก็เยอะแล้วนะนะครับ พยายามพยายามเอาออกครั้งต่อครั้งจะดีที่สุดนะ เพราะว่าเวลาเรามาอบครั้งต่อไปลมมันจะโฟได้ดีกว่านะครับ แล้วเผื่อว่ามันมีพวกเหรียญพวกอะไรเงี้ยหล่นเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะไปบาดพวกใยเนี้ยขาดแล้วเสียหายได้นะ อาจจะต้องซื้อมาเปลี่ยนนะครับผมนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับวิธีการใช้เครื่องใช้ง่ายครับ ใช้ไม่ยากนะครับผมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะ จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่แบบว่า กำลังหาข้อมูลกับเครื่องนี้อยู่นะครับผมนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรสอบถามหรือว่าอยากรู้ว่าผมใช้งานแล้วเป็นยังไงนะครับ หลังจากนี้นะ ก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับผมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์แล้วก็ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเครื่องรุ่นนี้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมนะครับ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบาย